ถ้าดูด tamam ีถ้าดูดีดูคนบางประมาว่าทำได้เอาเก้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบให้เด็กๆนับกันดังลูกกันได้อะ ร้อนไม่ร้อนไม่เปิดเลยเปิดเลยค่ะโอ้โหทูไมกอดไม่กเลยหนามากหนามากมากแล้วก็ชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่มากครูนกเดะวินเนอร์นี่เป็นการทำขนมสองฟักของคุณครูนกครับจากมอกรุงเทพนะครัที่พาน้องๆนานาชาติมานะครับผมแบบบูแบบบิสบกอิสตบตูบ